สวัสดีค่ะ มาดูดวง รายวันนะคะ มาทายดวงประจำวันค่ะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทน จับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดูว่าเทพบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ สามคทาความทำความสำเร็จความที่คุณมุ่งหวัง คุณทำดีๆนะ คนเกิดวันอาทิตย์หนึ่งเหรียญ คุณแก้ไขชีวิตไปได้ คุณกำลังอยู่ในความที่ อึดอัด ในสามในการตัดสินใจจะทำยังไงจะพาเรือไปสำเร็จ จะทำงานนี้สำเร็จไหมนะ มันเป็นพลังงานมันขึ้นวันต่อวันนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ห้าดาบ สับสนวุ่นวายทำอะไรใครทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจ นะ ขัดสนวุ่นวายจะมีการขัดแย้ง มีความไม่พอใจ ในตัวของคุณนะ บางคนคุณน่ะเป็นคนที่สงบเยือกเย็นแต่บางครั้งก็ทนไม่ได้ จะต้องมีการที่ว่าอะไรกันเนี่ย ทำไมทำปัญหาให้ฉันกันเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย จะแบบอะไรวุ่นวายในที่ทำงาน ในการงานในที่ทำงานหรือว่า อุปสรรคมันมีปัญหามันมีกำลังจะเคลือบแคลงเดินขึ้นมานะคะ ในตัวการเงินคุณเป็นคนที่ว่าการเงินวันนี้นะก็เข้มแข็งดีวันนี้ก็มีเงินคิดจะหาเงินหาทองหรือว่าคิดทำอะไรการเงินของคุณเหมือนมีคุณต้องใช้สติใช้สติแล้วคุณจะสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะ ลายบ่วงนี้น่ะ บางครั้งน่ะคุณเลยเลยสามคทาบางทีความเข้มแข็งความรับผิดชอบความช่วยเหลือคนเราต้องเอาตามที่เราตามสมฐานะว่าเรามีนะอย่าให้เป็นบ่วงมาพันคอนะคะตอนนี้ความรับผิดชอบความเหมือนว่าคุณกำลังจะหาเรื่องเอาสิ่งจะบางทีสิ่งแห่งความสำเร็จความดีๆหรือการงานการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังจะเดินเหมือนว่า รายการตัดสินใจของคุณอยู่เงี้ยมันมีบ่วงอยู่คุณจะเดินเข้าไปหาบ่วงนั้นไหมหรือว่าคุณจะตั้งสติให้ดีหันหลังกลับมามองนะคะเลยสามคทาคุณต้องหันมามองว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยถ้าคุณยังขืนเดินหน้าต่อไปเนี่ยมันฝืน มันฝืนเหมือนคุณเดินเข้าบ่วงนะคะเหมือนจะต้องผูกมัดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณจะต้องมีสิ่งที่คุ้มกันของคุณที่ดีๆคุณตั้งสติคุณวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์คุณต้องใช้สติเป็นที่ตั้ง คุณถึงจะผ่านไปได้นะคะเรื่องการเงินการอะไรเพราะว่า ชะตาของคุณตอนนี้เงินทองผ่านนะคะเงินทองผ่านมือคุณคุณเหมือน เหมือนจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องทองแต่ว่า บางครั้งคุณต้องอย่าอย่าทำจนเกินตัว ชะตาคุณมีให้เท่านี้คุณจะทำมากไปกว่านี้อย่าหลงลืมอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณลำบากนะคะคุณต้องตั้งสติของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เรื่องวุ่นวายคุณไม่เอ่ยปากแต่คุณอึดอัดหนักใจมันมันมันเรื่องห้าดาบเนี่ยสับสนวุ่นวายมีแต่เรื่องนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะใช้สตินะคะเป็นที่ตั้ง ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ หนึ่งดาบนะชีวิตที่เป็นอุปสรรคที่ต่อสู้เหมือนคุณต่อสู้กับอะไรอยู่คุณคุณคิดของตัวคุณเองเลยนะฉันต่อสู้กับอะไรเนี่ยฉันวุ่นวายอยู่ดีก็เหมือนว่าโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอยู่ดีๆก็มีเหมือนมีมารมาผจญหรืออะไรเงี้ยเจ็บช้ำน้ำใจถ้าคนมีคู่ครองคู่เจ้าชู้เนื้ออะไรทำทำความเจ็บช้ำน้ำใจมาเขามีศัตรูเหมือนเป็นศัตรูเจ้ากรรมนายเวรคุณต้องใช้สติเป็นที่ตั้งอย่าเอาเรื่องกิเลสตัณหาหรือเลยคู่ครองเนี่ยนะ ถึงยังไง ก็ปราบกันได้มันเหมือนว่าเราก็ปราบได้คือเหมือนพลังแห่งศัตรูและพลังแห่งเทพมาช่วยปกป้องคุณนะคะคุณถ้าเผื่อแบบว่าคุณเหมือนมีสิ่งที่คุณมองไม่เห็นตัวตนนะ อาจจะเป็นแบบว่า ผู้หญิงเก่งคุณเป็นผู้หญิงเก่งนะคุณปราบได้ทั้งนั้นคุณปราบ ศัตรูได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยตัวกิเลสตัวเนี้ยคุณทำอะไรคุณต้องใช้สตินะคะไม่ใช่คุณขี่หลังหลังเสือแล้วลงไม่ได้เหมือนว่าคุณอย่าทำอะไรที่มันพลาดในทางที่มัน ดำๆอ่ะเหมือนทางเทาๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เดือดร้อนขี่หลังเสือแล้วมันจะลงไม่ได้นะคะมันจะลงไม่ได้มันเหมือนศัตรูแต่มามองในแง่แบบนึงสำหรับคนบางคนคนวันจันทร์นะคะคนบางคนเนี่ยมีความสุขกับคู่ครองมีความสุขกับความรักมีความสุขดีๆถึงจะมีการเจ็บป่วยแห่งเจ้ากรรมนายเวรบางคนเจ้ากรรมนายเวรมาในในต่างกันนะคะบางทีเจ้ากรรมตอนนี้คุณมีพลังแห่งเจ้ากรรมนายเวรมาติดตาม บางคนเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของการเจ็บป่วยบางคนเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของเสียหายหรือว่าแย่งตามแต่ใครจะไปเจอยังไงหรือว่าแย่งคู่ครองกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ คุณต้องตั้งสติมีสติแล้วมันจะผ่านไปได้ค่ะพรุ่งวันพรุ่งนี้คือวันดีแต่ถึงยังไงคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งในอีกรูปแบบคุณเป็นคนแข็งแกร่งนะคุณปราบได้ทุกอย่างแต่ในอีกรูปแบบหนึ่งถ้าคุณทำทางที่เหมือนว่าผิดกฎหมายนี่อะไรอย่างเงี้ยคุณขี่หลังเสือและคุณไปทำอะไรที่ไม่ถูกเหมือนด้วยกิเลสที่นำไปเนี่ย เหมือนว่าคุณไป ขี่หลังเสือแล้วคุณลงยากเหมือนคุณเนี่ยไปมีคิดมี มีบ้านเล็กบ้านน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะเหมือนว่าขี่หลังเสือคุณจะลงก็ลงลำบากมันไม่ใช่ของเล่นนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงของคนเกิดวันอังคารนะคะ ความสุขสุขแบบปงปงสุขแบบมีสติคุณต้องใช้สติเป็นที่ตั้งแต่ชีวิตคุณความสุขก็มีถ่ายเทนะการงานเหน็ดเหนื่อยภาระที่คุณจะต้องแบกมันเต็มที่แล้วไงมันเต็มที่แล้วคุณแบกคุณเหน็ดเหนื่อยแต่คุณก็จะไปให้ต้องไปให้ถึงฝั่งเพราะความคุณเหมือนตอนนี้อยู่กำลังคุณกำลังจะก้าวก้าวขึ้นไปเรื่อยๆก้าวขึ้นเหมือนการงานของคุณเนี่ยมันสิบดาบแล้วมันเต็มที่คุณจะมีคุณถ้าสู้ไหวคุณกำลังเดินมุ่งหน้ามุ่งหน้าการงานคุณจะมีการขยายกิจการการจะเดินคุณจะต้องก้าวขึ้นไปคุณไม่ได้ลงที่ต่ำคุณมุ่งหน้ามุ่งหน้าก้าวไปในเรื่องการงานใหญ่เนี่ยหรือว่าภาระที่คุณแบกไว้หรืองานที่คุณทำไว้หรืออะไรสิ่งที่คุณคิดมุ่งสร้างเนี่ย ถึงมันจะสูงถึงทางมันจะชันแต่คุณก็มุ่งมั่นไปได้เพราะว่ามันเป็นที่แบบว่า ไปให้ถึงที่สุดเหมือนภาระที่คุณแบกอยู่เนี่ยคุณก็ทำความสำเร็จทำให้ถึงที่สุดให้ได้นะคะสิ่งที่คุณมุ่งมั่นคุณจะต้องไปให้ได้ทางมันรอรออยู่ข้างหน้านะคะความสุขมีให้ค่ะเก้าถ้วยเก้าถ้วยเนี่ย มีความสุขความสมบูรณ์ไม่ได้อดไม่ได้อยากคุณมีพลังแห่งเทพคุ้มครองคุณนะคะเหมือนถ้าคนคนเกิดวัน คน เกิดวันอังคารเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนว่า ตอนนี้ดวงชะตาของคุณหาความสุขได้ในการที่ตั้งมีสติว่าเจ้าที่เจ้าทาง เทพประจำตัวของคุณคุ้มครองคุณทำอะไรก็ยังเหมือนจะทุกข์ก็เหมือนว่า เหตุอะไรนะก็จะมีสิ่งที่ว่าคอยปกป้องคุ้มคุณก่อนที่จะมาภัยอะไรจะมาถึงตัวคุณน่ะไม่มีต้องผ่านมีสิ่งที่คุ้มครองคุณคุณโดยที่คุณไม่ได้เห็นเหมือนเขาเรียกว่าดวงยังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะของคนเกิดวันอังคารนะคะ การถ้าถ้ามีเก้าถ้วยเนี่ยการเงินก็คุณก็มีเป็นคนจะมันความสุขล้นถ้วยเก้าถ้วยความสุขเต็มที่จะมีงานรื่นเริงสังสรรค์หรือจะงานอะไรการเงินของคุณไม่ขาดไม่ตกแต่การงานคุณเนี่ยที่มุ่งไปมุ่งไปข้างหน้าคุณให้อดทนก้าวไปแล้วเดี๋ยวคุณชีวิตคุณจะดีวันนี้ไพ่วันนี้ถือเป็นไพ่ดีสองถ้วยเก้าถ้วยการเงินหมุนเวียนได้ความสุขหมุนเวียนแต่คุณต้องปลง คุณชีวิตคุณปลงคืนให้คุณอยู่แบบในความสงบนะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวัน พุธนะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่จับไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ประสาทนะคะประสาทแห่งความชั่วความดีสิ่งที่คุณทำเนี่ยทุกอย่างคุณทำความดีสิ่งความดีก็จะเปิดคุณทำความชั่วความชั่วก็จะเปิดเจ็ดเนี่ยคุณวุ่นวายหนักอกหนักใจในที่ทำงานในปัญหาอะไรครอบครัวหรือในที่ทำงานอะไรแต่คุณก็ฝ่าฟันไปได้นะ คุณเนี่ยเหมือนฝ่าฟันไปได้เหมือนคุณอยู่เหนือกับใครเขาเหนือเมฆนะลอยอยู่บนเหนือเนี่ยสิ่งที่คุณทำคุณทำความสำเร็จได้คุณฝ่าฟันไปได้เนี่ย เหมือน เทพเรือสีทรงครุฑเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจำพวกที่ว่ามีปีกบินไปเหนือเมฆคุณทำอะไรเหมือนว่าสิ่งที่คุณดวงของคุณจะเหนือกับเขาคุณเอาชนะได้เรื่องการงานอุปสรรคจะมีการถกเถียงกันเรื่องงานเนื้ออะไรเนี่ยคุณก็เอาชนะไปได้ประสาทแห่งความดีความชั่วตอนนี้ใจคุณมีศีลธรรมความดีก็จะมีให้ใจคุณเป็นนักบุญคุณช่วยเหลือคุณทำใช้ชีวิตแบบมีสติตั้งสติความดีที่คุณเคยทำแต่แต่อดีตชาติหรือว่าอะไรแล้วแต่ก็ตอนนี้ก็กำลังจะผุดขึ้นมาคุณเคยทุกข์คุณก็จะดีขึ้นนะคะของคนเกิดวันพุธนะคะถ้ายิ่งคุณทำความดีแม้แต่บางทีดวงชะตาดีทำดีสดๆร้อนๆหมายถึงว่าเพิ่งสดๆร้อนๆใหม่ๆก็เหมือนทำในชาตินี้เพิ่งกลับตัวได้ทำบุญทำทานทำอะไรทำความสำเร็จชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะคะตอนนี้นะของคนเกิดวันพุธเคยตกต่ำก็จะดีขึ้นมานะคะ วันนี้วันดีของคุณคือคือวันคุณจะทำสิ่งอะไรคุณปรารถนาสิ่งอะไรคุณเหมือนต้องตั้งสติอย่าคิดว่าบางทีเนี่ยคุณเหนือกับคนอื่นเนี่ยเหมือนว่าคุณไม่ได้อยู่ที่ต่ำคุณเหนือกับคนอื่นคุณไปเหมือนเหยียดย่ำคนอื่นนั่นก็ประสาทเนี่ยความชั่วก็จะเปิดให้เห็นนะคะนี่เปรียบเทียบให้คุณตั้งสติแล้วชีวิตคุณจะดีนะคะคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ เอ็มเพเรียล ห้าถ้วยทุก เจ็ดเหรียญเงินทองหามาให้ด้วยตัวเองแต่มันจะมีความคุณจะมีความเครียดอยู่ในตัวคุณนะวันนี้คนเกิดวันพฤหัสคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นำความสำเร็จมาได้คุณจะได้เจอคนเก่าๆรักเก่าๆเนื้อสิ่งที่คุณกำลังมีความรักเนื้ออะไรมี มีสิ่งที่ดีๆจะลื่นเริงอะไรเนี่ยคุณมีแต่คุณน่ะบางครั้งคุณก็ต้องตั้งสติบางคุณจะถ้าคุณใช้ชีวิตแบบแบบประมาทนะคุณจะเหมือนว่า จะหมดเนื้อหมดตัวล่อนจ้อนคุณต้องตั้งสตินะคะการเงินของคุณมี ทำมาหากินด้วยตัวเองแต่คุณก็จะต้องแบ่งปันบางครั้งเนี่ยความสุขของคุณเนี่ยคุณไปล้มความสุขของคุณเองคุณเหมือนถ้าเป็นคู่ครองเนี่ยคุณเจ้าอารมณ์เกินไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านำให้คนข้างกายอยู่แบบไม่มีความสุขลำบากใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะที่ภาพตัวเนี้ยหมายถึงว่าคุณจะทำความความทุกข์ความสุข คุณทำให้เขานั่นต่อไปถ้าเผื่อเขาหันหลังให้คุณคุณก็เหมือนว่าตัวคนเดียวล่อนจ้อนอะไรเงี้ยคุณทำอะไรคุณคิดให้รอบคอบความสุขที่มีให้โชคดีที่มีให้คุณต้องใช้อย่างมีสติใช้อย่างดีๆอย่าอย่าใช้ชีวิตแบบเห็นแก่ตัวเดี๋ยวเราจะต้องอยู่ตัวคนเดียวการเงินคุณมีเงินทองคุณหาได้คุณหาเงินเก่งสร้างเงินด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันเหมือนว่าชะตาของคุณคนที่ไม่มีแฟนก็จะมีแฟนคนไม่มีความรักก็จะเจอความรักหรือจะได้เจอรักเก่าๆรักที่คุณมันเป็นอะไรนะฝันเห็นแต่ไม่รู้ว่าใครมันเป็นไปตามคุณมาแบบข้องใจอะไรเงี้ยเหมือนคุณจะท่องทบทวนถึงอดีตเก่าๆบางทีก็คิดถึงรักเก่าๆมันก็เลยมีทุกข์เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ชีวิตอย่างตั้งสตินะในวันนี้นะคะของคนเกิดวันพฤหัส คุณอย่าเจ้าอารมณ์คุณต้องนึกถึงใจคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณก่อนที่คุณจะต้องอยู่คนเดียวนะคะวันนี้ใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะการเงินคล่องการงานดีอะไรก็ดีบารมีดีเหมือนว่า บุญบารมีดีแต่เป็นที่ตัวของบุคคลแต่ละคนต้องใช้ชีวิตอย่างตั้งสติถ้าใครเป็นแบบนี้ก็จะตั้งสตินะคะก่อนที่คู่ครองข้างกายจะทนคุณไม่ได้นะคะคนเกิดวันพฤหัส ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ห้าเหรียญห้าเหรียญ ห้าเหรียญที่แบบว่า หนึ่งเหรียญแห่งโชคแห่งลาภ คุณต้องคนเกิดวันศุกร์นะคะถูกใช้ชีวิตแบบมีสติห้าเหรียญของคุณนี่เป็นเหรียญแห่งศีลธรรมเหมือนว่าสิ่งที่ทำความดีไว้ความดีเหมือนเลยเลยห้าเหรียญเนี่ย การเงินที่คุณเคยว่า หวงหรืออะไรแล้วแต่แต่แบบเนี้ยมันใช้ชีวิตเหมือนว่าคุณจะต้องทำบุญทำทานแบ่งปันไปนะคะเลยห้าเหรียญของคุณเนี่ยการเงินเหมือนห้าเหรียญก็เงินเงินทำบุญเงินเงินที่จะได้โชคได้ลาภมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณชีวิตคุณ การเงินของคุณน่ะ เป็นการเสี่ยงเงินอยู่กับคุณได้ก็ไม่นานนะคะ เงินอยู่ได้กับคุณก็ไม่นานมันเหมือนว่าที่หนึ่งเหรียญเนี่ย ในการเสี่ยงอีนี้มันมีเปลวไฟอยู่ถึงจะเป็นเงินดีแต่คุณใช้ชีวิตแบบโลดโผนแบบคุณไม่ระวังตัวการเงินเฉพาะวันนี้นะคะถ่ายไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตลอดเฉพาะวันนี้มันเหมือนว่าได้เงินมาแบบเสี่ยงๆหรือได้เงินมานะหนึ่งเหรียญที่จริงเนี่ยเป็นเงินจะใช้ได้พอกินพอใช้แต่มันมีแสงไฟมาเลียคล้ายๆว่ามันเป็นเงินร้อนอยู่ด้วยก็ไม่ได้นาน คุณเสี่ยงมาเหมือนคุณได้เงินมาจากเงินยืมมั่งก็มีเงินอะไรที่แบบร้อนคุณต้องใช้ชีวิตแบบตั้งสตินะคะเริ่มต้นเนี่ยห้าเหรียญของคุณเนี่ย คือพระทางนั้นเลยคือว่าคุณทำดีบุญเก่าเงินเนี่ยคุณก็จะมีมาช่วยมาเหลือเหมือนคุณต้องใช้ชีวิตอย่างตั้งสติคุณมีสี่เหรียญคุณมีสี่เหรียญนี่ก็เท่าการเงินคุณเริ่มมีเริ่มขยับขยายเริ่ม เริ่ม ผ่านเข้ามาในชีวิตที่ดีแต่ถึงยังไงคุณดูสิ คุณนั่งคุณได้เพราะความคุณมีสี่เหรียญคุณสุขสบายในความลำบากของคนอื่นก็มีนะคะเงินสี่เหรียญเงินคุณพอใช้แต่เนี่ยคุณนั่งสุขสบายเนี่ยแต่คุณต้องปั่นอาหารให้คุณนั่งทับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนว่าคุณได้ขี่ได้ทับมือคุณมีเงินมาก็เงินของคนอื่นหรือบางทีคุณสุขสบาย เพราะเอาเงินของคนอื่นเข้ามาทำให้คนอื่นเขามีทุกข์นะคะคุณนั่งทับ คนเกิดวันศุกร์บางบางคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะไพ่นี้ไทยรายวันแต่ไพ่อันนี้มันเหมือนว่าที่คุณให้ให้คุณตั้งสติเรื่องการเงินบางทีเอาเงินมาเนี่ยที่จะเหลือใช้ก็กลายเป็นเงินร้อนเนี่ยเงินอยู่กับไฟนะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยทั้งๆที่เงินดีเงินเพียงทั้งเสี่ยงจะทำให้เป็นการเสี่ยงแล้วบางคนนะคะ คุณเนี่ยนั่งทับเขาเขาเนี่ยด้วยความลำบากเขามีอาหารอยู่เนี่ยเขานั่งอยากจะกินอะไรก็กินไม่ได้เพราะเขาว่าคุณเพราะคุณทางนั้นเลยคุณได้เงินจากเขาคุณมีกินมีใช้สุขสบายนั่งทับเขา เอาเบียดเบียนเขามาเปรียบเทียบเหมือน อีกคนหนึ่งลำบากแต่คุณเอาของเขามาใช้นั่งอย่างสบายนะคะขอให้คิดเลยสามตำแหน่งนี้การเงินคล่องตัวนะคะมีแต่เงินทั้งนั้นเลยเหรียญทั้งนั้นเลยแต่เหรียญให้คุณตั้งสติคุณจะมาแบบธรรมะธรรโมหรือมาแบบเสี่ยงเสี่ยงคุณได้มาก็ไม่เหลือแล้วบางคนก็เหมือนว่า เนี่ยนั่งทับสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นหมูเป็นหมาเป็นอะไรสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยเขาจะกินอาหารอาหารอยู่หน้ากินไม่ได้คุณนั่งทับเหมือนเขาจะกินอะไรก็กินไม่ได้คุณใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเลยนะการเงินคุณคล่องคุณเบียดเบียนเอามาจากเขาแต่เขาลำบากนะคะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ หนึ่งเหรียญ คนเกิดวันเสาร์ เหรียญเทพ มีเทพประธานนะ มีหนึ่งเหรียญ มีเทพ มีนางฟ้า ถ้าเป็นไพ่บางไพ่ก็เป็นเหมือนราเอ่อ ราชินีหรือนางฟ้าหรือว่าตามแต่ที่จะคิดเทวดานางฟ้ามอบหนึ่งเหรียญให้นั่งอยู่บนดอกบัวสบายเทพที่อยู่บนดอกบัวประทานพรให้คุณให้คุณเคารพบูชาให้ดีนะคะ คือเทพบนดอกบัวทำให้คุณมีเงินมีทองมีความสุขนี่ แล้วก็อันนี้มีเทพ ถ้าเปรียบถ้าคุณไปดูไพ่ชุดอื่นก็จะเป็นว่าเป็นราชาเป็นคิงเป็นราชินีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้นะคะเป็นเทพเป็นเทพนะหลายมือเลยจะเป็นแม่อุมาก็ได้แม่รัศมีก็ได้แม่สุรวดีอะไรตามแต่เถอะมีอุดมสมบูรณ์คุณบูชาสิ่งนี้ตอนนี้คนเกิดวันเสาร์นะ การเงินได้จากเทพที่นั่งดอกบัวนะ ให้คุณบูชาให้ถูกต้องเท่ากับดวงชะตาคุณสูงตอนนี้ดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ดีนะคะดวงดีคือว่าไพ่สามใบนี่มีไพ่แห่งเทพทั้งนั้นเลยทั้งสามใบดวงดีมีโชคมีลาภมี ต่อต่อสู้ศัตรู ศัตรูไปได้ The World The World นี่คือตัวกิเลสใครจะมาเนี่ยทำให้คุณมีสติปกป้องตัวเองไปได้ตัวนี้ถ้าเผื่อไปอยู่กับใครทำดีก็ดีทำอะไรแบบเลยเลยทางกิเลสคุณต้องกิเลสให้ถูกแต่เทพประจำตัวของคุณมีทั้งแม่รัศมีและแม่อุมามาประทับการเงินแม่รัศมีเทพประจำตัวปกป้องคุ้มครอง ประทานพรสิ่งดีๆให้ของคนเกิดวันเสาร์นะคะจะไปตรงกับใครแต่ไพ่นี้วันเดียวใครได้ฟังไพ่ชุดนี้ดูชุดนี้ก็รีบจุดธูปรับจุดบูชาให้ท่านประทานเงินประทานทองให้ท่านปกป้องให้ได้เพราะคุณมีตัวกิเลสนะคะหมายถึงว่าถ้าคุณมีเงินคุณต้องใช้สตินะคะในวันนี้คุณมีเงินคุณต้องใช้สติว่าคุณจะใช้แบบไหนนะคะ ดวงคุณดีเหมือนจะรับโชครับลาภอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณต้องตั้งสติเพราะมันมีตัวกิเลสคุณจะไปกิเลสทางที่ไหนล่ะคะ เพราะว่า ถ้าคุณไปกิเลสทางที่ดีก็ดี The Will ถ้าไปไม่ดีก็จะทำให้เสียเงินเสียทองอะไรนะคะต้องใช้ชีวิตแบบมีสติค่ะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะขอบคุณค่ะ